วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของการชุบแข็งหรือการ hardening นะครับ การชุบแข็งหรือการ hardening เนี่ยก็คือการเพิ่มความแข็งให้กับโลหะ โดยใช้กระบวนการทางความร้อนนะครับทำให้เหล็กมีความร้อนและก็ทำให้เย็นตัวอย่างรวดเร็วนะครับ โครงสร้างของเหล็กจะเปลี่ยนแปลงเป็น ferrite และเป็น ferrite แล้วก็เป็น martensite นะครับ ปัจจัยที่มีผลต่อการชุบแข็งเนี่ยก็คือได้แก่อุณหภูมิ เวลา แล้วก็สารชุบนะครับ การควบคุมอุณหภูมิเหล่านี้เนี่ยจะทำให้เหล็กมีค่าความแข็งที่ต้องการนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนและวิธีการชุบแข็งกันนะครับ ขั้นตอนและวิธีการชุบแข็งเนี่ยก็คือ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราเตรียมชิ้นงานให้มีความสะอาดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพาเข้าไปในเตาอบ อบที่อุณหภูมิเลยจุดวิกฤตของโลหะนั้นๆนะครับ แช่ไว้ในเตาอบนะครับ เป็นเวลา สามสิบ นาที เพื่อให้เหล็กมีความร้อนที่เท่าเทียมกันนะครับ หลังจากนั้นน่ะเอาออกมาจากเตาอบชุบในโดยสารชุบทันทีนะครับ สารชุบของเราก็มีด้วยกัน สาม ประเภทนะครับ ก็คือน้ำน้ำมันหรืออากาศนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเรานำการไปอบคืนตัวหรือการ tempering นะครับ เพื่อลดความเครียดให้กับชิ้นงานของเรานะครับ เพื่อไม่ให้ชิ้นงานแตกหักง่าย เพิ่มความแข็งแรงให้กับชิ้นงานนะครับ ความเหนียวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการอบอ่อนนะครับ ขั้นตอนการอบอ่อนหรือการ annealing นะครับ ก็คือการอบชิ้นงานให้มีความอ่อนและเพิ่มความเหนียวนะครับ โดยเมื่อกี้เนี่ยเราชุบแข็งไปแล้วนะครับ ชิ้นงานก็จะมีความแข็ง ทีนี้เราเราก็จะมาอบอ่อนชิ้นงานให้มีชิ้นงานที่มีความแข็งลดลงนะครับ แต่มีความความเหนียวเพิ่มขึ้นนะครับ ขั้นตอนและวิธีการชุบแข็งเนี่ยก็จะคล้ายๆกันกับการอบอ่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการอบอ่อนกันนะครับ การอบอ่อนเนี่ยก็คือขั้นตอนแรกเราทำชิ้นงานให้มีความสะอาดนำเข้าไปในเตาอบนะครับ อบที่อุณหภูมิเลยจุดวิกฤตเล็กน้อยนะครับ หลังจากนั้นแช่ไว้ในเตาอบให้อุณหภูมิลดลงอย่างช้าๆนะครับ เพื่อให้ชิ้นงานเนี่ยไม่ตึงเครียดแล้วก็จะมีความเหนียวเพิ่มขึ้นนะครับ ในการทำการอบอ่อนเนี่ยอย่างเช่นชิ้นงานเรามีความแข็งมากเกินไป ไม่สามารถ machine ได้หรือว่าขึ้นรูปได้นะครับ เราก็มาทำการอบอ่อนเพื่อให้ชิ้นงานเนี่ยมีความอ่อนที่ลดลงนะครับ เพื่อจะไป machine แล้วเราก็ไปทำการชุบแข็งอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ชิ้นงานกลับมาแข็งเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จบการสอนเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ